ข้างใน
อยู่ข้างในเหรอ
ค่ะประตูขาว เข้าไปเลย
สวัสดีครับ
เปีย มาสวัสดีค่ะเปียมา สวัสดีค่ะโซเฟีย
เปียอยู่ไหนอ่ะมา
อยู่ห้องนู้น อยู่ในห้อง
เปียอยู่ในห้องเหรอ
อยู่ในห้องนู้น
แหมกำลังล้างห้องน้ำ นี่
ห้องนู้นห้องนู้น
ไอ้นี่ก็บอกจูอีนมา
นี่คุณพ่อนี่ห้องนี้ห้องนี้
เปีย
บอกจูอีนมาก็อาบน้ำอยู่
เปีย มา ใส่เสื้อว่ะใส่เสื้อว่ะเฮ้ยสวยอ่ะ
ไม่เป็นไร
สวยแล้วนะเฮ้ยขนตา วันนี้มาหาถึงบ้านเลยรู้ไหมว่าวันนี้วันอะไร จะถึงวันอะไร
วันเกิดของหนู
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
31ค่ะ
31 Happy birthday อ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ลิดอ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you สามรอบเอ้า Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานก่อน
อธิษฐานแบบมีเสียงอธิษฐานแบบมีเสียง
อธิษฐานแบบมีเสียงอยากได้อะไรอธิษฐานจิต
ในใจ
ในใจ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆ
ปีนี้ก็ขอให้หนูเติบโตแบบมีความสุขอยู่กับพี่ดิวไปนานๆแล้วก็ปีนี้ก็โตอีกปีแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเฮงๆปังๆครอบครัวมีความสุขสุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง
ไป
เปียต้องถ่ายถึงแน่เลย
เออ
ไปดูของขวัญอ่ะของขวัญนี่ของขวัญ สุขสันต์วันเกิด ซื้อมอเตอร์ไซค์ให ง
เออ
รถหนูกำลังจะพัง
เออ
แล้วรถนางกำลัง
ใช
ร
่
ถ
รถ ซ่อมทั้งอาทิตย์อ่ะ
น่ะเห็นไหมล่ะ
ซ่อมทุกวันเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวต้องไปแพ็คของแล้วไปให้พ่อไม่ได้ก็เลยว่าซ่อมฝาไปซ่อมให้หน่อยตรงนี้ทำไปก่อนเพราะว่าเรายังไม่มีเงินซื้อ
แล้วคันนั้นกี่ปี
คันนั้น
หลายปี10 กว่าปีแล้ว
9 10 ปีปีนี้ปีที่11แต่หนูก็ทนขับหนูยังเขาบอกว่าซื้อให่ม่ถามว่าออกได้ไหมมันออกได้แต่ทีนี้ถ้าเราซื้อแล้วครอบครัวลูกเราล่ะจะกินอะไรเราก็เลยว่าซ่อมไปก่อนซ่อมทุกวันเพื่อที่ว่าขอสตาร์ทติดนะขอให้เราไปทำงานได้
ใช เรื่องจริงแสดงว่าเรื่องจริง
เออ
เรื่องจริงเพราะว่าเดี๋ยวก็ติดบ้างเดี๋ยวก็ดับมั่งอะไรอย่าง
เรื่อง
นะวันนี้ไป
เงี้ย
<laughs> ดีใจมาก เย้
ปรบมือค่ะคันนี้นะคะ
เดี๋ยว เนี่ย
นั่น
อันไหนคันของโซเฟียจอดอยู่ข้างหน้า
ของหนูคันนี้
อันไหนคันใหม่ของหนูอ่ะ
คันไหนน่าจะคันนี้แหละ
เออ
สุขสันต์วันเกิด นี่เป็นไงรถสวยไหม
สีชมพูด้วย
กดที่นี่ก่อนนะก่อนสตาร์ทกดที่มือก่อน
ตรงไหน
นี่ทำอย่างนี้
ลองสตาร์ทเบิ้ลแล้ว
ไม่ต้องกดที่นี่ปึ๊บหมุนกุญแจ
อ๋อเหมือนรถฟุก
เออใช่
เออ
นี่ไม่ต้อง แม่ไม่ต้องลุ้นแล้วนะว่าติดไม่ติดนี่ โอเคแล้ว
ถอยก่อนถอยไปจอดกว้างๆก่อนถอยไปกว้างๆถอยไปกว้าง
ถอยไปกว้าง
หัวบิดลื่นเลยทีนี้
ๆ
ๆเออ
ดิวถึงบอกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าซ่อมแล้วซ่อมทุกวัน
ใช่
บางวันไปทำงานสายนะก็บอกว่ารถสตาร์ทไม่ติด
จริง
เออ
เย่
ชอบไหม
ชอบ
นั่นแหละพ่อก็ซื้อให้ปีนี้
ขอบคุณพี่ดิวขอบคุณบางอีนด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานนะที่เอามาให้เราเพราะว่ารถอ่ะมันนั่นแหละมันพังแล้วแหละแต่ทีเนี้ยเราฝืนซ่อม
แน่
เพื่อที่ว่า เราทนมันไปก่อนบอกว่าอย่าเพิ่งเป็นไรลูกพูดทุกวัน คือถามว่าออกใหม่มันก็ออกได้แหละแต่ทีนี้มันก็ต้องเราไม่อยากผ่อนไง
ใช่
เราไม่อยากมีหนี้สินที่เพิ่มขึ้นใช่
ครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ฮาริมาขึ้นข้างหน้ามา
เขาก็ใช้เงินประหยัดด้วยแหละเพราะเขามีลูก
นี่เรามีรถเรามีเดี๋ยววันนี้เราไปเซเว่นกันเลย
เนี่ ยมันพอดีมันเหมาะกับลูกเขาแล้วเขาชอบไปเล่นบ้านบอลเวลาวันหยุดเขาชอบไป
เอ้ ย
ใช่
เล่นสวยไหม สวย
เอ้
สวยไหมลิชอบไหมขอบคุณ
ยเขินเขิน
ชอบไหมขอบ
ครับขอบคุณครับพี่ดิวขอบคุณครับจู
ครับ
เขิน
อินก่อนจูอินเอารถมาให้มา
อืม
ป๋าชอบไหม
เออ
ป๋าก็ขับได้นะ
นั่นมันฉันมีอีแก่นั่น
เดี๋ยวคันนี้ก็เสร็จเขาไง